สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายจิมาแล้วนะจ๊ะ ยายจิขอสวัสดีเอฟซีทุกทุกท่านเด้อจ้ะ ยายจิยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์ยายจินะคะ ก่อนจะดูคลิปใหม่ๆ ยายจิขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจิด้วยนะคะ จ้ะ ต่อไปนี้ยายจิจะลงคลิปของแอดจิกับออแดนเด้อจ้ะ จับคู่ เจาะจับคู่ว่าจะได้คู่ไหน เดี๋ยวยายจิจะลงให้เอฟซีแล้วเด้อจ้ะ เพราะว่าออแดนส่งมาแล้ว ส่งมาจับคู่กับยายจิ ว่างวดนี้จะปังไหม รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามเด้อพี่น้อง อย่าพลาดเด้อ เดี๋ยวยายจิก่อนจะลงยายจิจะให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาเด้อจ้ะพี่น้อง ก็คือ นี่เด้อจ้ะ ก็ไอ้จิตัวนี้เป็นงวดก่อนเนาะจ้ะ งวดก่อนเพิ่นก็เข้าเนาะจ้ะ อันนี้งวดวันที่ 1 เด้อพี่น้อง ข้างบนน่ะคืองวดวันที่ 1 งวดวันที่ 1 จับคู่เด้อจ้ะ ก็เข้า 24 เด้อจ้ะ ก็เข้า 24 ตัวเด่น อันนี้ตัวรองเด้อจ้ะ เข้าตัวเด่น 24 ตรงๆ เด้อจ้ะ เป็นล่างของลาวพัฒนาหกตัวเด้อจ้ะ ตัวนี้กับตัวนี้เด้อพี่น้อง 24 แล้ว 6 เด้อจ้ะ ออแดนได้ 456 แอดจิได้ 276 ทีนี้ 36 6 6 นี่เขาเป็นตัวชนกันอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง 6 น่ะคือเป็นตัวชนกันอยู่แล้ว ทีนี้ก็ แต่ยายจิก็บ่ได้ลงให้ว่าเป็นตัวชน เพราะยายจิจะจับเป็นหลักหน่วยและหลักสิบเด้อพี่น้อง ก็เลยเข้าแต่ 6 เด้อจ้ะ เพราะหลักเพิ่นบ่มี 3 แต่ก็เข้า 6 ตัวนี้ เป็นตัวชนกันก็มาเป็นตัวนี้เด้อพี่น้อง จ้า เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า ตามงวดต่อไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตามเด้อจ้าเด้อ อย่าบอกนะยายจิหาแล้วจะลงแล้วก็หาไม่เจอนะ มันหลายใบเหรอพี่น้อง หลายอาจารย์เนาะ ต้องเขียนไว้ทีละอาจารย์ อาจารย์พี่น้อง ลางเทื่อยายจิกะไว้ทับซับซ้อนกันพี่น้องเอ้ย หาเพื่อจะหาเนาะ ก็ว่าเตรียมอยู่เลยพี่น้อง แต่บางทีกะ มันก็พลาดเนาะพี่น้อง เตรียมไว้อยู่ก็ดี ก็ยังมีไปทิ้งวางนั่นวางนี่อยู่พี่น้อง แคปเลยจ้า ลาวพัฒนา 3 กค 67 โอ้ยเนาะ อ้าว พี่น้องเอ้ย บ่ได้ชัดเนาะ ก็ แอดจิ แอดจิ หลักสิบ เบิ่งเด้อจ้ะ จะปังไหม งวดนี้จะปังไหม ออแดน ออแดน ออแดนก็คือ หน่วยเด้อพี่น้องเด้อ หน่วย หน่วยเด้อจ้ะเด้อ บนล่างเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องจะงงเนาะพี่น้อง ยายจิจะบอกว่าหลักสิบเด้อจ้ะ ก็จะเป็น 0 5 4 หน่วยก็จะเป็น 4 5 6 ออแดนบอก บวกลบคูณหารแล้วจ้ะพี่น้อง ตกตัวเดิมเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ จับคู่เด้อพี่น้องก็จะมี 04 05 06 54 55 56 44 45 46 แล้วยายจิจะให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องว่า ว่าหลักนะ ตัวเด่นหลัก เด่นหลักก็คือ 0 กับ 5 เด้อพี่น้อง 0 กับ 5 แต่หลักหน่วยนะ อาจารย์เพิ่นบ่ได้เด่นมาเด้อจ้ะ ออแดนไม่ได้เด่นมา อันนี้ก็จะเป็น นี่คู่รองเด้อจ้ะ คู่รองก็จะมี 4 กับ 5 เด้อจ้ะพี่น้อง แถวบนคือคู่เด่นเด้อพี่น้องเด้อ มันดูเด้อจ้ะเด้อว่าจะปังไหม งวดนี้จะปังไหม จะเข้าไหมพี่น้อง เด่นเด้อจ้ะ เด่น เดี๋ยวจะบ่เห็นเนาะจ้ะ อันนี้เป็นคู่รองเนาะพี่น้อง คู่รองก็บ่แน่เด้พี่น้องเอ้ย มาก็ได้เด้อจ้ะ งวดก่อนก็ยังมาคู่รองเด้อพี่น้อง ออแดน หน่วย ออแดนเพิ่นเป็นหลักหน่วยเด้อพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้กัน จ้า ยายจิขอขอบคุณออแดนนะจ๊ะ ที่ส่งมาจับคู่กับยายจิเนาะ แกบอกยายจิ จับใส่กับผมเลย ผมติดตามมาดูก็มันก็เข้ากันดีอยู่ ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าผิดก็ขออภัยมาก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ก่อนล่วงหน้าเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้ามันผิดก็ดี เพราะเพิ่นกะติดตามมาจั่งซี้นะ เพิ่นกะว่ามันกะเข้าดูกว่าหลุดอยู่พี่น้อง แต่ถ้าหลุดไปมันก็มีหลุดอยู่เด้อพี่น้อง บ่แม่นว่ามันบ่หลุดเด้อจ้ะ ก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละพี่น้อง จ้ะ ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้า ขอบคุณอาจารย์มากๆ นะคะ เดี๋ยวดูก่อนเด้อ เดี๋ยวเอาบนล่างก่อน มันบ่ค่อยชัดพี่น้อง จ้า จ้า ขอให้พี่จงโชคดีเด้อจ้า ขอให้ปังๆ เด้อ FC เด้อ ขอให้ปังต่อก็แล้วกันเนาะ จ้า ยายจิขอขอบคุณมากๆ นะคะ FC ทุกท่านที่เข้ามาดูและดูจนจบคลิปเด้อจ้า จ้า ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ